สวัสดีค่ะ พบกับ Rattiya Embroidery อีกครั้งนะคะ ใน EP ที่ 13 นะคะ ครั้งนี้อิ๋วจะมา ปักดอกบานชื่นนะคะ ทุกคนรู้จักดอกบานชื่นหรือเปล่าคะ เดี๋ยวอิ๋วจะขึ้นภาพให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ดอกบานชื่นที่อิ๋วจะวาดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะหลายชั้นนะคะ แล้วก็มีชั้นเดียวผสมกันไปด้วย เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าอิ๋วจะวาดดอกบานชื่นยังไงบ้างนะคะ อันนี้เป็นเสื้อของรัตติยาเลยนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยอิ๋วก็จะปักจริงนะคะ ในเสื้อตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ด้วยความที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าในการดีไซน์หรือในการออกแบบแต่ละครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นว่าจะให้ดอกมันอยู่ตรงกลางนะคะ เราสามารถที่จะดีไซน์ได้หลายๆทางนะว่าดอกมันจะอยู่ด้านขวาด้านซ้ายหรืออะไรก็ได้นะคะอิ๋วจะเริ่มปักดอกอยู่ตรงนี้นะคะเริ่มเลยนะคะ ในการวาดดอกบานชื่นนะคะ ให้เราทำเป็นวงกลมก่อน นะคะ วงกลมก็คือว่าจะเป็นเกสรของมันนะคะ ได้วงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็เริ่ม วาดกลีบค่ะ กลีบดอกบานชื่นจะคล้ายกับตัว U นะคะ แต่เราจะใช้ตัว U ในลักษณะ คว่ำนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้จะใหญ่ไปนิดนึงแต่นี้อิ๋วเริ่มทำกลีบเล็กลง ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปปรับมันอีกทีนึงค่ะเราก็วาดไปเรื่อยๆค่ะ ข้อเสียของ ปากกานี้ก็คือมันจะขึ้นช้านิดนึงเนาะ เพื่อนๆต้อง ลองคือลองวาดบ่อยๆค่ะ บางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยฉันวาดไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆมันก็จะได้เองนะคะ ถึงตรงนี้แล้วเนาะอีกก็ได้เป็นดอกบานชื่นตรงนี้นะคะ เป็นกลีบ อันนี้คือกลีบแรกของมันนะคะ ต่อไปกลีบที่2เนี่ยบางคนอาจจะงงว่าเราจะวาดกันยังไงต่อนะคะ ก็ง่ายๆก็คือเรามาเริ่มตรงหว่างมันก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ ก็โค้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคุณก็โค้งต่อเนื่องไปเลย ไม่ต้องกลัวนะคะว่า เอ๊ะ ฉันต้องไปโค้งสับหว่างก่อนหรือเปล่า ไม่ต้องค่ะ ไม่จำเป็นค่ะ โค้งต่อเนื่องไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ รอให้มันแบบว่าขึ้นมาอีกนิดนึง เริ่มเป็นทรงแล้วใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็สับหว่างอีกรอบหนึ่งค่ะ หนึ่งนะคะ คือไม่ต้องแบบว่า หมายถึงว่าเริ่มต้นก็สับหว่างนะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นเชฟก็พอนะคะ มันจะไปตกตรงไหนหรือไม่สว่างไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้เชฟมันเป็นอยู่นะคะ อยู่คว่ำโอเค โอเค ตอนนี้เราได้3ชั้นแล้ว 1 2 3 3ชั้นแล้วนะคะ ต่อไปจะเป็นชั้นที่4 ก็ทำเหมือนเดิมค่ะ มาสับหว่างตรงนี้ก่อน เราเริ่มการสับหว่างก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ง่ายไหมคะ จริงๆแล้วไม่ได้ยากเลยนะคะ ก็ง่ายๆเนาะ ง่ายไหม ใหญ่ขนาดนี้แล้ว พอยังคะ โอเค ถ้าพอแล้วก็ เรียบร้อย เราจะไปลองดอกอื่นอีกก็ได้นะคะ เชฟของดอกไม้เนี่ยมันจะมีหลายแบบนะคะ ก็คือเชฟที่เรามองเห็นว่ามันเป็นพุ่มแบบนี้ หรือว่าเราจะมองเห็นแต่ด้านข้างก็ได้นะคะ อันนี้เป็นลักษณะของพุ่มก่อนนะคะ ทีนี้เนี่ยอิ๋วก็จะมีความรู้สึกว่าอิ๋วก็อยากจะได้พุ่มให้เป็นสี เราก็คิดไว้แล้วนี่เป็นสีเข้ม อันนี้จะเป็นสีอ่อนนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาไล่สีมันอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้อิ๋วเริ่มตรงนี้เลยนะคะ อีกดอกหนึ่งอิ๋วจะเริ่มอีกดอกหนึ่งตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ วิธีทำ 1 2ก็น่าจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็เริ่มอีกค่ะ วางหนึ่งนะคะ โอเค ตอนนี้เราได้ดอกไม้2ดอกแล้วนะคะ โอเค เป็นอย่างไรบ้างคะ ลองฝึกมือดูนะคะ ลองใช้กระดาษก็ได้ค่ะ ลองเขียนกระดาษ มันอาจจะง่ายกว่าเนาะ ข้อดีของการวาดมือ freehand แบบนี้ เราจะสามารถปรับอะไรได้นะคะ ถ้า freehand เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่ามัน จะเป็นงานที่ไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลองหัดกันดูนะคะว่า ถึงจะไม่สวยมันก็เป็นดอกไม้ในแบบของเรานะคะ แล้วที่อิ๋วเน้นย้ำเสมอว่า งานปักเนี่ยเราสามารถถมงานของเราได้เรื่อยๆ จนได้เชฟนะคะ คลิปนี้เพื่อนๆก็ไปลองหัดมาก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลงการปักจริงกันค่ะ โดยในคลิปที่ 13.1 ซึ่งอิ๋วจะ สอนในเรื่องของการเลือกด้ายแล้วก็การปักลงผ้านะคะ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะ ก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยพรุ่งนี้เรามาลุ้นกันค่ะว่า เราจะทำแบบดอกนี้ได้อย่างไรบ้างนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้อิ๋วด้วยนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ